ก่าขนาดนี้ F6 F1 F1 เอออยากขับ F1 ว่ะมันไม่มีว่ะ เดี๋ยวให้นายกเอามาลงให้ดีกว่าไว้ขับเล่นนุกๆลองแบบไม่จูนกันดีกว่า เว้ยปลายมาอยู่นะสัมผัสได้เลย สีแม่งไม่ได้ว่ะเดี๋ยวสีดีกว่า อันนี้มันแค่ตรงคาดใช่ไหมเอาสีดำนะดูๆหน่อย ได้อยู่ ที่ทำไมปลายมันจัดจังวะ เว้ยยังไม่จูนเลย เฮ้ยยังไม่ได้จูนวิ่งเกือบ500อ่ะบ้าป่ะวะเนี่ย500กว่าแล้วไหม ศพแล้วที่เป็นบุกติ ว่า120ไอ้นี่ขนาดไม่ได้เหินเดินนะเนี่ยเหินเดินกูไปพุ่งไป700เลยเหรอ R8 เหมือนรีวิวไปแล้วปะ R8 มันโกงจัดเลย ขับโคตรดี R8 อะ โครงสร้างมันดีอยู่แล้ว R8 เวอร์จัดไอ้เหี้ยเวอร์จัด ลองเหินเดินนี้ว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ take สองเลยอันนี้ ตำรวจชนตำรวจชนขอ take สองนะครับ แรงเกินคุมไม่อยู่ไอ้เหี้ยเหินทีไม่เอาไม่อยู่เลย take สองครับ take สองตำรวจชน R34 ยังไม่ได้ลงมั้ง มันไม่มี R34 อ่ะเอออยากขับ R34 ไว้เหี้ยไม่เคยได้ขับรถลุงเลย คุมยากแท้วะไอ้เหี้ย เหินเดินไม่น่าไหวว่ะมันน่าจะต้องจูนก่อนอะ จูนก่อนโจนเลยนั่น อ้าวกล่องจูนกูไปไหนหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรน้องไม่ต้องตกใจไม่มีบอกไม่พอเสก กล่องจูนอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ยกล่องจูนหายไปไหนเอ้า อันนี้ปะวะ นี่ที่อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่นายกเอาออกเหรอหรือว่าอะไรวะ มันหายไปไหนวะเนาะ ถ้าวิ่ง500จูนนี่น่าจะ700อ่ะผมว่า อันนี้ปะวะ ไม่น่าใช่อ่ะ เฮ้ยกล่องจูนหายไปไหนวะ ใช่เหรอผมมองไม่เห็นเหรอ ข้างบนเหรอ เฮ้ยทำไมอันนี้เหมือนแฟมเลยเฮ้ย ต้องเปลี่ยนนะนี่ ฮัลโหลนายกเอ้ย สงสัยรูปยังวาดไม่เสร็จ ไหนวะ ไหนวะ เขียนว่ากล่องจูนเลยอ๋อเขียนว่ากล่องจูนอ๋อนี่ไอ้เหี้ยมันอ๋อมันเปลี่ยนภาษาน้อง มันเปลี่ยนเป็นคำว่ากล่องจูนไงปกติพี่จะแบบ speak English อะไรเงี้ยเข้าใจ ไอ้เหี้ยปกติมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ โทษละกัน รถแม่งแรงจัดเลยต้องยึดเกาะเต็ม ยึดเกาะต้องเต็มเลย อัตราเร่ง ยึดเกาะออกหน่อยแล้วกัน อยากให้อัตราเร่งมันแบบจัดจ้านอ่ะ สวยเรียบร้อย สัมผัสได้ถึงความแรงไอ้เหี้ย ผมจะพูดเรื่องนี้ก่อนเรื่องที่อะไรวะ ให้น้องๆมีรายได้อะเรื่องนี้ผมจะไปชี้แจงนะครับก็คือพวกแบบ น้องๆที่เป็นสตรีมเมอร์แล้วตกงานอ่ะคือไม่ได้เอามาเป็นแบบนายกบินเล่นในเมืองนะเว้ย คืออย่างทาโร่อย่างเงี้ยตอนเนี้ยช่วยหลังบ้านอยู่ก็คืออยู่ในเซิร์ฟ test แต่ถ้าเป็นในเมืองหลักนี่คือก็เป็นแบบประชาชนธรรมดาไม่ได้มียศนายกหรืออะไรพิเศษของคนอื่น มีทาโร่บ๊อบบี้ก็ช่วยก็คืออยู่ในเซิร์ฟ test กันหมดก็เกี่ยวกับหลังบ้านทั้งหมดอ่ะส่วนน้องๆพวกคีระสโนเบลพวกอะไรเงี้ยโบอาอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบให้ไปทำพวกเพจพวกอะไรเงี้ยพวกเพจกับกลุ่ม แล้วก็ดูแลเรื่องสอบ whitelist หลายๆอย่าง ไม่ใช่แบบว่า ให้รายได้น้องๆแล้วแบบมายืนเสกกาชาเปิดทำทรงไม่ใช่นะ <laughs> แก้ข่าวหน่อยแก้ข่าวหน่อยเดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิด 600ปึ๊บกูหยุดก่อนเลยไม่ชน ไอ้เหี้ย600เหี้ยคนแรงอ่ะเฮ้ย แรงจัด แต่ feel แบบสอบวันนี้กับคีระอะไรเงี้ย สาวๆที่อยากคุยกันสโนเบลก็อะไรเงี้ยมาสอบอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้อะมาสอบเพื่อแบบหลอกคุยกับสโนเบลอะไรเงี้ย ผมว่ามี700ว่ะ แต่ขับสุดถนนเลยดีกว่าเอาแบบไม่เนินนะแบบไม่เหินเนินเลยนะ โกงเหี้ยๆบอกเลย แล้วก็มีพวกแบบเด็กน้อยดราม่าว่าแบบว่าเอ้ยเหี้ยมึงเข้าเซิร์ฟ test ได้ก่อนมึงก็รู้ดิว่ารถคันไหนดีไม่ดี เดี๋ยวเรื่องรถประมูลนะครับก่อนประมูลรู้สึกว่านายกน่าจะแบบมีให้ลองด้วยนะครับทุกแก๊งเลยนะครับก่อนประมูล แบบให้ได้ลองกันก่อนอ่ะ ก่อนประมูลอะไรเงี้ย แต่เราต้องดูก่อนไม่รู้นายกจะเอายังไง แต่ทางผมอะถ้ารถมันแก้มาแล้วหรือว่าอะไรมาแล้วเงี้ยผมก็จะไม่รู้แล้วไงนึกออกปะแต่เนี้ยคือมันเป็นรถที่แบบ เป็น mod ที่ดึงมาลงแล้วแบบว่าไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยอะคือมาแบบเดิมๆอะ เพราะมันต้องแก้อยู่แล้วไง มันคงไม่แบบปล่อยให้แบบประเทศมีรถวิ่ง500ขนาดนี้หรอกไอ้เหี้ยตำรวจปวดหัวตาย เซฮายยืนทำทรงครับ ยืนทำทรงเปิดกระชาฟรี ไอ้ไฮเดี๋ยวไล่ให้มันไปเป็นคุณครูดีกว่าผมว่า เพราะว่าตำแหน่งงานตอนนี้มันเต็มแล้วไง เพราะตอนนี้คนทำประเทศก็แบบเยอะแล้วอะล้นมือแล้วอะ เพราะว่าถ้านายกทำประเทศเสร็จเขาก็ น่าจะว่างกันแล้วอะก็สามารถแบบดูแลประชาชนได้อะมันไม่มีอะไรเยอะแล้วไงเวลามันทำเสร็จแล้วมันก็คือแบบเสร็จยาวอะ เดี๋ยวให้มันไปเป็นครูพละดีกว่า ผมว่าทางนั้นน่าจะรุ่งกว่า โบจัด <laughs> ผบไฮ เหินโชว์เด็กไป เฮ้ยเหินเข้าบ้านดีจีเลยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหินโคตรโกง เนี่ยคุมรถตรงไปอะคุมรถแบบตรงดิกคุมรถแบบตรงดิกงงง ไม่มีใครทำได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ชนเลย ไม่ชนเลยครับฝีมือจัด หนุ่มคนนี้ มากด้วยพรสวรรค์ อันนี้ก็เป็นแมปรถแข่งรถที่ผมแบบนั่งปั้นพ็อปขึ้นมาเองนะครับอันนี้ไม่ได้คอปใครเลยไม่ได้เอามาจากไหนด้วยไม่ได้ซื้อมาด้วยคือปั้นเองกับมือ นั่งทำเหมือน The Sims อ่ะเนี่ยผมนั่งทำเหมือน The Sims อ่ะ เขาอากินะ นึกออกปะ เกาะเนี้ยผมนั่งทำเองกับมือ เจ๋งปะ เจ๋งปะเจ๋งปะ ให้ชมกูหน่อยดิเฮ้ยสาทำมาสัตว์เอ้ย ไม่ชมกูเลย บัดซบจัด ไม่ใครชมกูเลยเฮ้ยแม่งน้อยใจว่ะ มองโบยะ นี่300โอ้ย400โอ้เชิด โอ้ my god สวย อะ อันนี้อะไรนี่ ติดที่อะไรวะ ติดที่อะไรวะ ฮะ ใครแกล้งกูบอกว่าไอ้เหี้ย ว่าเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะเอ้า เป็นเหี้ยอะไรวะ กูไปเผื่อล็อกความเร็วแน่เนี่ย นั่นไงกูว่าละเผื่อล็อกความเร็วไอ้เหี้ยสมจริง มันมีริมเดย์ด้วยเหรอ โหยเหี้ยโคตรชันเลยน่าจะทำอะไรไม่ได้ เนี่ยผมให้นายกทำถนนมาตรงนี้ไหม แบบให้มาลากเอ๋อกันบนเนี้ย <laughs> ตำรวจเกาหัวยิกยิกยิกอะต้นไม้อย่างเยอะอะดูดิ ต้นไม้อย่างเยอะอะ ยี่ต้นไม้ทะลุด้วย แบบ ตำรวจยิงไม่โดนอะ เดี๋ยวมันไกลเมืองมาวะ ตรงนี้อะไรอะ อ๋อนี่เป็นท่าเรือใช่ไหม ถ้ามันมาจากตรงนี้ทำสะพานยาวไปปื๊ดถึงนี่ปั๊บ โอ้ยอย่าเลยเฮียน่าจะเหนื่อยหน่วยงานเปล่าๆหูเฮียโค้งตัวนี้โคตรได้อะฟิลโคตรได้เลยโค้งเนี้ย ขอลองหน่อยนั่น สวยมาดิ ยอดฝีมืออยู่แล้วกู เขาคงคมกิบเขาคงคมกิบ จริงๆรถมันไม่ได้ดีเลยหรอกผมว่าผมน่าจะจูนตึง เออ เบื่อแล้วว่าคันนี้เปลี่ยนคันดีกว่า มาทิ้งน้ำเลย กูรวย มีรวบเจ๋งๆเยอะมากผมบอกเลยแต่ผมขอไม่สปอยนะครับ รอประเทศเปิดทีเดียว ทีเดียวเลย บอกเลยว่าสนุกแน่นอน <laughs> เอารถอะไรดีรอบนี้ Evo 10 คืออะไรวะอ๋อ Evo 10 ไม่เอาไม่ชอบ บูติตัวใหม่น่าจะไม่มีนะ รายชื่อมันเยอะมากผมหาได้ไม่หมดอะ เฮ้ย P1 นี่คืออะไรวะ แม็กลาเรนปะแม็กลาเรน P1 ปะใช่เหรอลองเสกดิ อุ้ย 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 เหี้ยโคตรดุอ่ะ อุ้ย อุ้ย เหี้ยโคตรสวย กูรู้สึกว่าคันนี้แม่ง กากแน่เลยสัมผัสได้จากการขับ ช่วงล่างโคตรยวบอ่ะ <laughs> BM มีอยู่นะ BM อ่ะ ไม่ใช่แล้วว่าคันนี้มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวกูจูนไม่เป็นวะ แรงอยู่นะ มันเดียวไม่ค่อยดีอ่ะ แต่แรงจัดเลย แต่สวยว่าคันนี้ นายกน่าจะแก้ได้อยู่ ช่วงล่างมันเหมือนแบบ เหมือนเกวียนไงไม่รู้ว่าเหมือนรถแบบ ป่องแป้งอะ แต่ช่วงล่างมันน่าจะเล่นเข่าดีมากเลยคันนี้ ช่วงล่างมันดีจัด เล่นเข่าน่าจะดีแม่งช่วงล่างมันกรบใช่ไหม รถกบไม่น่ามีนะ ประเทศเปิดยังวะ พอดีกว่าวันนี้ก็รีวิวBugattiแล้วกันเนาะ